สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันอีกสูตรหนึ่งเก้าชุดเนาะเอาเก้าชุดแล้วเนาะกันพลาด <laughs> แต่นี้ยังพลาดเลยโอ้ ว่าเลขมันชนกันไม่ยอมมาลง ไปเปลี่ยนตัวเลข ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ลงเลขนี่ เพราะว่ามีงานบุญแล้วอันนี้มาลีลงให้ <laughs> งานบุญงานอัฐอัฐิเพิ่น ลาวพัฒนา บโลเนาะ บนล่างไปเลย ประจำวันที่ยี่สิบ หกยี่สิบเจ็ดเนาะ ประจำวันศุกร์ แล้วเลขไม่เข้าเลยอาทิตย์นี้ ถูกยี่สิบเจ็ด ศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด เราจะย้อนดูที่สองเนาะ สองหนึ่ง ห้าศูนย์เก้าสอง แสนหมื่น พันร้อยหน่วยพันร้อยหน่วย พัน ร้อยหน่วย บวกเก้าคงที่มันจะได้เก้าชุดเลย ตัวนี้ไม่ใช่ แสนหมื่นหน่วย แสนหมื่นสิบ แสนหมื่นสิบบวกหนึ่งคงที่ด้วย ก็คือศูนย์ ห้า จะเป็นไง บวกสองบวกเก้า ห้าแล้วหกเจ็ดเจ็ดบวกเก้าเท่ากับหก หกเจ็ดแปด สองบวกหนึ่งบวกเก้าบวกหนึ่ง สิบได้สาม สี่ห้า ถ้าตัวนี้ไม่อยากเอาใครไม่อยากเอาก็ไม่เอาเพราะว่ากันไว้ ก็คือหกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าชุด เอาเอาชุดที่มัน <laughs> เอาที่ เอาที่มันเข้าแปดห้าชุดนั่นแหละ สูตรนั่นแหละ สูตรเก้าชุดมาลงอีก เมื่อมันมาชนกันก็เลยไม่เอาลง มันชนแปดเก้าแปดเก้าแต่จะลงนะ โอ้ยมาลงย้อนหลังเสียดายเลย แปดหนึ่ง เก้าสอง แปดห้า เราใช้พันหนึ่งครั้ง ร้อยสองครั้ง หลักหน่วย บวกเก้าคงที่ อันนี้ก็จะบวกที่ แสนหมื่นหน่วย บวกหนึ่งคงที่อีก นี่นะคะ ก็คือเก้า บวกสี่ บวกห้า บวกเก้า แปดบวกหนึ่งบวกห้า บวกหนึ่ง เอา บวกสิบ บวกหนึ่ง ตัวนี้บวกสิบ บวกสิบบวกหนึ่งคงที่ เป็นบวกแปด <laughs> ผิดผิดนะผิดนะ ตัวนี้ไม่ไอ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด แปดเก้า มันชนกันแปดเก้าเด็กก็เลยไม่ลงเมื่อวานนี้ เมื่อวานนั้น เพราะว่าแปดบวกแปดเป็นสิบหก หกและเจ็ดแปดมาชนที่แปดเก้าอีก นี่แหละเลขมันชนกันก็เลยไม่อยากลง ลืมไปว่าชนกันมันก็มาเลขสูตรนี้ จับคู่คือเจ็ด แปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ มาที่ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ มันชนกันอย่างนี้แหละก็เลยไม่เอาลงเมื่อวานนี้ วันนี้ ออกเสย เจ็บใจตัวเองขนาดเลย เลขออกบนล่างเลยดิ จำลืมว่าตอนนั้นมันก็มาแปดเก้าชนกันอย่างนี้ เลยไปเปลี่ยนตัวเอาแต่แปดเก้า หลักหมื่นมา <laughs> เอาสูตรนี้ลงจ้อย ไม่เป็นไรเลขยังมีงวดหน้าเสมอ <laughs> มาเลขที่ออกสี่สี่เก้าเก้าแปดเก้าเอ้ยเลขนะ สี่สี่ เก้าเก้า แปดเก้าไม่น่าเชื่อ พันหนึ่งครั้ง ร้อยสองครั้งหน่วยหนึ่งครั้งบวกเก้าคงที่ สิบหนึ่งครั้ง แสนหมื่นบวกหนึ่งคงที่ ก็คือเก้า บวกแปด บวกเก้าบวกเก้าอีก สี่บวกสี่บวกแปด บวกหนึ่งอีก คงที่ เก้าสามเป็นเจ็ดเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าเอาห้าเลย หกเจ็ด นี่พอลุ้นอยู่นี่ มันไม่ชนกันเนาะ เก้าสามยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นห้า สี่บวกสี่เป็นแปดแปดบวกแปดเป็นสิบหกสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด มาเจ็ดอีกอยู่เจ็ดแปดเก้ายังมาชนเจ็ดอีกอยู่นะนี่ ไปเลยทีนี้ จะมีห้า เจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดเจ็ดจะมาซ้ำกันอีกไหม เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ตัวด้านหน้านี่มันจะไม่ค่อยออกเลย ด้านหน้านี่มันจะไม่ค่อยออกตัดออกไปเลย แต่ใครชอบก็กันไว้นะคะ ตัดไปเลย จะมาที่เจ็ดเก้า หกวันศุกร์ หกวันศุกร์ เจ็ดเก้าเก้าแปดมันจะมาแล้วมันมาหกนี่แหละ เน้นที่สองหาง อันนี้ก็ซื้อได้นะคะ เน้นสองหางเลยหกเก้าเก้าหก ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน แค่ไว้ลุ้นก่อน <laughs> โอ้ยเห็นเลขมันชนกันเลยไม่ลงเลยเจ็บปวดมากเลยพอเลขออกมา มันก็มาเจ็ดแปดเก้าเนาะแปดเก้าศูนย์เนาะแปดเก้า แคปไว้ลุ้น ผิดถูกขออภัยนะคะก็อยากถูกคือกัน ไม่ได้ตังค์เลยอาทิตย์นี้ แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า